สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ครั้งแรกที่เห็น Hitachi ค่ะ 4508 เข้ามาทำขบวนธรรมดา วันนี้ทำเป็นขบวนธรรมดา 313 กรุงเทพบ้านภาชีค่ะ เข้ามาทีไรก็6 โมงพอดีเดี๋ยวยืนเคารพธงชาติด้วยกันก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอส่งขบวน 313 ด้วยกัน จะคนน้อยคนมากก็ยืนตรงนะคะ จะอยู่ที่ไหนพอได้ยินเพลงชาติเราก็ยืนตรง Hitachi 4508 นี่ทำขบวนมามากมายเลยนะคะ แต่วันนี้ได้เลิกมาทำขบวนธรรมดา ขบวนที่ 313 กรุงเทพบ้านภาชี เพลงชาติจบไปแล้วค่ะ ราวอีก 15 นาที เขาก็จะปล่อยขบวนรถออก เดี๋ยวรอส่งขบวน 313 ด้วยกันค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกค่ะ ที่ได้เจอ Hitachi 4508 ทำขบวนธรรมดา สวยงามมากๆ ใกล้จะได้เวลาออกแล้วค่ะ ประมาณ 15 นาที วันนี้ทำขบวน 313 จอดอยู่ในชานชาลาที่ 6 เป็น Hitachi 4508 ปกติ Hitachi นี่เขาก็จะวิ่งคู่กับตู้ JR ใช่ไหมคะ แต่วันนี้ก็มาทำเป็นขบวนธรรมดา ไปบ้านภาชีอยุธยาค่ะ สวยงามจริงๆ 284 เข้ามาแล้วค่ะ ไฟสาดเข้ามาแล้ว ตอนนี้เพิ่ง6 โมงกว่าๆแต่ที่หัวลำโพงเริ่มมืดแล้ว มาดูว่าจะเป็นหัวรถจักรเบอร์อะไร GEA แน่ๆ เสียงแบบนี้ไม่พลาด แต่จะเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูด้วยกัน กำลังเข้ามาในชานชาลาที่ 5 ค่ะ ขบวน 284 มาจากบ้านพลูตาหลวง GEA ค่ะ พี่ใหญ่อเมริกัน โค้งสวยๆเข้ามาเลย ตู้เป็นตู้ควีแลนด์ค่ะ 4545 ค่ะ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่313กรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชี เที่ยวกำหนดเวลา 18:20 จอดเทียบขบวนอยู่ในชาน
อ้าว 284 เข้ามาแล้ว 313 กำลังจะออก ผู้โดยสารกำลังลงจากขบวน 284 ค่ะ แล้วก็ 313 ก็กำลังจะออก ปล่อยลมออกแล้วค่ะ นึกว่าจะไม่ได้ 313 วันนี้ตื่นเต้นสุดค่ะ Hitachi 4508 ทำขบวนธรรมดา 313 กรุงเทพบ้านภาชีค่ะ ไปอยุธยา ตอนนี้จอดอยู่ในชานชาลาที่ 5 เหลือเวลาแค่ 3 นาทีจะได้เวลาออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพง เมื่อกี้รถอยู่ เมื่อกี้อยู่ในระนาบเส้นเหลืองค่ะ ถอยออกมาแล้ว เพราะว่าปู่ 4019 กำลังจะเข้ามาลากริ้วออกไป
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่313กรุงเทพปลายทางชุมทางบ้านภาชี
จะได้ไหม 313 เพราะว่าปู่กำลังจะมาลาก 284 ออกไป
เที่ยวกำหนดเวลา 18:20 จอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 6 จะออกจากสถานีกรุงเทพค่ะ
มันเป็นอะไรที่ใจบางมากตอนนี้ ปู่จอยแล้วค่ะ ปู่จอยเร็วของ284ไม่ทันรถไม่ทัน313ค่ะ เราจะเดินไปด้านหลัง ได้แต่ด้านหลัง เดี๋ยวปู่ก็จะตามออกไป วันนี้ปู่ 4019 ทำหน้าที่สับเปลี่ยนลากจูงในสถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ ช่วงเวลา 6 โมงกว่าๆ ปู่ลากริ้ว 284 ออกมาค่ะ ดูว่าหัวรถจักรจะตามมาด้วยหรือเปล่า ปู่ลากริ้วออกไปแล้วค่ะ แล้วก็หัวรถจักรตามออกมา
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาอีกประมาณ3 นาทีจะได้เวลาขบวนรถชานเมืองขบวนที่ 383 กรุงเทพปลายทางชุมทางฉะเชิงเทราเที่ยวกำหนดเวลา
แล้วก็ 383 ก็จะออก
18:25 นาทีจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่ 7 จะออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ
ปู่ลากออกไปที่ขบวน ที่ชานชาลาที่ 5 ค่ะ ปู่ลากออกไปจากชานชาลาที่ 5 ค่ะ แล้วก็หัวรถจักรตาม 4545 เป็น GA นะคะ ไซส์ใหญ่สุดๆ ทุกครั้งที่เขาตามริ้วออกมาเขาก็จะมาแบบสตันตรงนี้นิดหน่อย เขาก็จะให้เราโยนโฉม ตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็จะออกไป เดี๋ยวเรามาดูขบวน 313 ค่ะกำลังจะออกจาก สถานีกรุงเทพ จอดอยู่ในชานชาลาที่ 7 แต่คงข้ามไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่า ตอนนี้อยู่ในชานชาลาที่ 5 ถ้าข้ามไปก็จะไม่ทัน เพราะนั้นเดี๋ยวจะยืนหายจากตรงนี้ ติ๊กติ๊กออกไปแล้ว GA 383เร่งเครื่องออกมาค่ะ สวยมาก ดู speed ของดีเซลรางค่ะ เป็นไงคะ ส่งขบวน 383 เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องไปแล้วนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ